สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเต้ยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับคุณเต้ยนะคะ หลังจากที่ปลูกผม 10 เดือนนะคะ วันนี้เรามาดูผลกันนะคะ แต่ก่อนที่จะมาดูผลก็ขอถามคุณเต้ยก่อนนะคะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะทำไมถึงอยากมาปลูกผมกับทางคลินิกของเราคะ
พอผู้ชายนะครับหลายๆคนพอมีอายุมากขึ้นเนี่ยรวมทั้งผมด้วยก็จะเริ่มผมร่วงอะครับแล้วก็ผมบางนะครับแล้วก็เป็นต้นเหตุของศีรษะล้านก็เลย เข้ามาปรึกษาที่คลินิกอะครับ
ทำให้ไม่มั่นใจนั่นเองนะคะค่ะหลังจากที่ปลูกผมไปแล้วอะค่ะ
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับ เวลาจะเสยผมหรือเวลาที่สระผมเนี่ย ผมมันไม่ได้ร่วงเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะครับพอเข้ามารักษาที่นี่พอเข้ามาปลูกผมที่นี่ก็ รู้สึกว่าผมหนาขึ้นเยอะเลยครับ
ค่ะหลังจากที่ปลูกผมไปแล้ว 10 เดือนนะคะเราก็จะขออนุญาตซูมกล้องนิดนึงนะคะว่า 10 เดือนแล้วผมขึ้นจริงไหมขออนุญาตคุณเต้ยเสยผมให้หน่อยนะคะ อันนี้ครบแล้วนะคะ 10 เดือนนะคะ ผมก็จะขึ้นนะคะ เต็มที่เลยนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ บริเวณที่กังวลก็จะขึ้นเต็มเลยก็จะทำให้ลูกค้ามั่นใจขึ้นเนาะ ค่ะ อยากจะถามถึงคุณเต้ยนะคะ วันที่ทำอะค่ะ รู้สึกเจ็บไหมคะ หรือว่ารู้สึกกลัวอะไรบ้างไหมคะ
รู้สึกเกร็งๆมากกว่านะครับแต่ว่าพอเข้ามาปรึกษาคุณพยาบาลคุณหมอที่นี่ก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ ตอนทำไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บนะคะ confirm นะคะว่าไม่เจ็บ
ไม่เจ็บชัวร์ครับ
จริงๆค่ะ
ครับผม คนที่เริ่มมีปัญหานะครับเกี่ยวกับผมนะครับเกี่ยวกับศีรษะนะครับอยากให้ลองมาปรึกษาที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่าผมทำแล้ว ขึ้นจริงนะครับแล้วก็ไม่เจ็บด้วย
ชัวร์นะคะ
ชัวร์ครับแล้วก็ทำให้หลังจากทำก็มั่นใจขึ้นนะครับ
ชัวร์นะคะ มั่นใจขึ้นนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ confirm กับทางคลินิกของเราแล้วนะคะสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะที่แบบมีปัญหาหนักมากกังวลมากอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถสอบถามเข้ามากับทางคลินิกเราก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าจะเข้ามาโดยตรงปรึกษาก็ได้นะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ งั้นวันนี้เราก็ขอบคุณคุณเต้ยมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจกับทางคลินิกของเรานะคะ ให้คลินิกของเราดูแลนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณเต้ยมากนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ